เลือกไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเฉย
โรยอย่าว่าน้องน้ำนะน้องน้ำเขาผอมลง ตอนนี้เขาน้องน้ำเขาผอมลง
ขาเล็กจะตาย
ขาเล็กจะตายดูสิ
เนี่ยเปิดขาใหญ่
เนี่ย ก็ขาเล็ก
ไหม
อะไรอีกอะ
ไม่ใช่ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเชดกันอ่ะ
จะไม่รู้ได้ยังไง สีน้ำเงินป่ะ
น้ำเงิน
เขียนว่ามิชิแกนตรงนี้
เหมือนกัน
นั่นไง
ไม่รู้ว่ามันก็เอาเปิดเอามาเยอะแล้วก็ฟาดแล้วแล้วก็ฟาดแล้วก็ฟาด
แล้วทำไมเธอไม่ใส่ M&M อ่ะ เธอทำไมเธอไม่ใส่ M&M
ทำไมเธอไม่ใส่ฮิลตันละทั้งนั้นอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเขาจะใส่ตัวเนี้ยเขาใส่ก่อนไหมเขามาถึงก่อน
ก็เขาตัวนี้อ่ะ เขาตื่นเช้ากว่า
รู้ได้ไงว่าเธอ
เขาตื่น7 โมงมากินยาเขาอาบน้ำเลย
เขาตื่น6 โมง
มาทำอะไร
ใส่ชุดตัวนี้แล้วก็นอนต่อ
ทำไม
เขาตื่น6 โมงแล้วใส่แล้วเขาก็นอนต่อ พี่ต้องใส่แต่เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ
เดี๋ยว
อย่าใส่
ว่าเหม็นใช่
อ่ะนั่ง